Good morning วันนี้เป็นวันที่ 2 ในการมาเที่ยวไต้หวันนะครับ วันที่ 13 กุมภาพันธ์เวลา 5:40 เราตื่นเช้ามาเพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทางไปอาลีซานโดยกระเป๋าใบนี้ ส่วนกระเป๋าใหญ่เดี๋ยวเราจะฝากไว้ที่โรงแรมนี้ก่อน ส่วนไอ้อ้วน มันหายเข้าไปบิ้วอยู่ในห้องน้ำอ้าวเจอกันพอดีจับอ่าน เหมือนเซ็ตเนาะ <laughs>
ตีโค้งมาสิ
ทางซ้ายเด้อ เป็นตดปะวะ ตอนขึ้นมานี่เหมือนตด ไม่รู้ใครอ่ะหาตัวไม่เจอ
ต้องบิดๆอ่ะต้องมีไม่มึง
各位旅客您好，为维持车厢安静，请降低说话音量。
โชคดีนะเจบูเนาะ วันนี้ไทเปแม่งฝนตกทั้งวันนะ
ตก100%
Chiayi ตก 110%
เป็นลม ว่า ฝนตก100%
ฝนตก 100% เลยค่ะ ตอนนี้กำลังรอรถบัสไปขึ้นอาลีซานเนี่ยนะครับ เวลา 9:30 ตอนนี้ 8:30 แต่ต้องมารอคิวก่อน
One, two, three.
我把你写的字要自己懂得隔离，现在我激烈5、4、3、2、1。我不想写的太过油腻，我了解你，因为老了还有念给你听。那时我拉着你手，是否还会在地球？和你相处的像有所有。翻来覆去的简单的又无聊的，把爱你藏在时间胶囊里。
<laughs> เอาตังค์มาให้เหรอ
สวัสดีอาลีซาน
ในวันที่ฝนตก
ชุ่มฉ่ำไหม
มากมาย
ระวังลื่นเด้อ
สายฝนชุ่มฉ่ำ
ชอบชอบ
ได้ชิวๆเลยสบายๆไม่เป็นไร
อืม
มีให้
เออเดี๋ยวลองไปชิมดู
ไม่ใช่ร่มไว้ไหนวะ
เอาไปวางอยู่ข้างนอก กี่องศาครับตอนนี้
10ฟันออกปากแล้วมึงดอก
คนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เนาะ
เราช้า เราช้า
เราชิวเราชิว
ข้อดีของการที่เรามาเอง
เออเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราได้ของแถมเพียบเลย
ในที่สุด ก็ไม่ต้องตากฝนแล้ว ดูคลาสสิกมากค่ะ
Train to Busan ไม่ใช่อะไรสุดท้ายเขาตัดขบวนนี้ออกอะแล้วหัวไป แต่นู้นแล้วเหลือตรงนี้ไว้ ปลดพ่วงเขาเรียกปลดพ่วง คลาสสิกไหมเช่าเหมาตู้เว้ย
เฮ้ย หนาว
ดูซาวมันดิ ตอนนี้เรา กำลังจะเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ตอนนี้อยู่สถานีรถไฟเชาปิ้ง
สายฝนก็ยังโปรยปรายลงมา นี่คือทางเดินไป sisterpind นะครับ ให้หนีห่าว
นี่ค่ะหนิงห่าว
หนิงห่าว
หนิงห่าว
ถึงแล้วนะจ๊ะ ฮะ <laughs> ได้พูดเบาๆก็ได้ยินนะสื่อสารกับเขาหน่อย พูดได้พูดได้ฮะ ฮะ ดุจดี อุ้ย
คะ
เรามาเจอแหล่งของกินแล้วจ้าปู
เย้ พิซซ่ายัดไส้มีไหมนะ ว้าว นี่คือ วัดในอาลีซานชื่อวัดอะไรนะจำไม่ได้ละ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งอ่านป้ายมา
อ๋อเหรออ่านมาแล้วเหรอฉันยังไม่ได้อ่านเลย
เออ แต่จริง
สวยเนาะ
สวย มาบ้างคะ
ไส้กรอกเผ็ดไส้กรอกวาซาบิไส้กรอก original แล้วก็
ข้าวเหนียวเหรอ
ไส้กรอกข้าว
นึกว่าข้าวเหนียว
ไปหา the gang ไปหา the gang เสียงเรียก the gang หน่อย
<laughs>
เอาแล้วมึงไม่ขานกลับอ่ะ
เอาหมูชิ้นไข่ แต่ชิ้นเค้กอะนะ ไป
ไปค่ะ อ๋อแล้วปวดเท้า
ของเขา307ของเรา305
เปิดดูสิ
ดูห้องพัก ซิว่าอาบน้ำเหรอ
อารมณ์มาอาบน้ำ
ไม่ต้องเปิดแอร์นะอ้วนเนาะหนาว
ไม่เปิดแล้วค่ะ
รู้จักกันแล้วไอ้ดำ สร้างร่องรอยอารยธรรม วันนี้ฟอร์มตกไปเยอะเลยเพราะยังไม่ถ่ายของเก่าไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องของเก่า สนิทหยุดสนิทแล้วจริงเปล่า
จริง
เออ งั้นมึงเดินกลับเข้าไปบอกพี่น้องอีกรอบ
ไม่เอา
กลัวเลยว่า
กลัวสิไอ้ดอก
เออแล้วรู้ป่ะโรงแรมมีประวัตินะ
มึงนี่นะ
หาเรื่องจริงเลยนะ Good night Good night เจอกันต้องเสียงดังสู้กับมัน